ธุรกิจ หก แห่งของเวียร์ ศุกลวัฒน์กรณีกระแสข่าวการเลิกราของพระเอกนางเอกชื่อดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่ารานีเป็นที่สนใจของแฟนคลับทั่วประเทศที่ผ่านมาเวียร์และเบลล่าแม้จะมีรายได้มากมายจากงานแสดงการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแต่ก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพระเอกชื่อดังได้ทำธุรกิจหลายอย่างโดยได้เข้าเป็นกรรมการบริษัทที่ยังเปิดกิจการอยู่ หก แห่งประกอบด้วย หนึ่ง บริษัทคือคักจำกัดทำธุรกิจด้านความบันเทิง สอง บริษัทคูเฮาส์ผับแอนด์เรสเตอรองจำกัด สาม บริษัทมักม่วนจำกัด สี่ บริษัทรอนนี่แอนด์เวียจำกัด ห้า บริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด หก บริษัทโอเพนนิ่งจำกัด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ